เอาข้าวเปลือกลง คั่วไฟอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ รู้สึกว่าสิแห้งแหน่จักหน่อย คั่วไฟอ่อนๆนะคะ จะได้ไม่เป็นข้าวตอกจ้า คั่วแล้วไปตำหรือไปบดให้ละเอียดนะคะ ถ้าบ่ละเอียดก็ มากรองให้มันละเอียดอีกเทื่อหนึ่งจ้า เอาไปใส่ปลาร้าให้มันมีกลิ่นหอมอร่อยนะคะ อันนี้การคั่วข้าวใส่ปลาร้า การคั่วข้าวเปลือกใส่ปลาร้านะคะ หรือข้าวดำเขาเอิ้น แล้วแต่ผู้เอิ้นนะคะ คั่ว คั่วจนให้เป็นสีน้ำตาลเข้มจักหน่อยนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนเด้อจ้ะเด้อ คั่ว ใช้ไฟแรงนี่ล่ะ มันสิกลายเป็นข้าวตอกนะคะ มันก็สิแตกออกจั่งซี้นะ ไฟนี่แรงแหน่ ตามจริงคือใช้ไฟอ่อนๆคั่วเด้อจ้ะ คั่วไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆใจเย็นๆ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นเลยค่ะ บ่มีเครื่องปั่นก็ตำให้ละเอียดนะคะ ไปใส่ข้าว ไปใส่ปลาแดกจ้ะ หรือสิใช้ลำอ่อนก็ได้จ้ะ เอามาคั่วคือเก่าค่ะ ลำอ่อน ตัวนี้คั่วก็สิหอมนะคะ เอาข้าวมาคั่วก็สิหอม ก็สิมี เอ่อ เม็ดข้าวขาวอยู่ข้างในนำปนกันออกมานะคะ เวลาตำ ก็สิมีเปลือกข้าวนำให้ละเอียดเด้อจ้ะเด้อ ใส่ปลาแดกสิได้มีรสชาติ เอ่อ รสชาติดีแล้วก็หอมค่ะ กลิ่นหอมนะคะ เริ่มสิเป็นสีน้ำตาลขึ้นมาแหน่แล้วค่ะ คั่วไปเรื่อยนะคะ คั่วแล้วก็มาบดให้ละเอียดหรือก็ หรือบ่ก็ตำจ้ะ แต่บ้านนี้จะตำนะคะ ตำใส่ปลาร้า ใส่เตาแก๊ส ถ้าใส่ถ่านมันสิเสมอกว่านี้ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วได้ที่แล้วเด้อจ้า ก็เอามาตำเลยค่ะ ตำให้ละเอียดหรือบ่ก็บดก็ได้นะคะ อ่า ตำเลย ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มละเอียดแล้วจ้ะ เริ่มสิได้แล้ว อ่า ละเอียดแล้วจ้า ก็สิได้ประมาณนี้เด้อจ้ะ ละเอียด ถ้าเราคิดว่าบ่ละเอียดพอเราก็ไปกรองอีกเทื่อหนึ่งก็ได้จ้ะ ตัวนี้ก็คือข้าวเปลือกที่เอามาคั่วแล้วนะคะ เป็นข้าวคั่ว ข้าวเปลือก ตำละเอียดแล้วไปใส่ปลาแดกจ้ะ ให้มีกลิ่นหอมรสชาติดีเด้อจ้ะเด้อ เป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้า